ครเฟลเนี่ยเนี่ยนะ
อ้า
เฟล
โอ้ ยพี่จุนนี่ตดอีกแล้วนะเนี่ยตดทุกสถานการณ์เลยอ้าว
เฟล
เอ๊ะที่นี่ที่ไหนอะตอนแรกเราติวหนังสือกันอยู่ในห้องนี่คะ
ฟิป
โว้ย อะไรอีกแล้วคะเนี่ยพี่จุนตื่นเลยนะตื่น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  ตื่นสิ พี่จุ
โอ้
น
ยผมขอโทษครับผมขอโทษครับผมจะตั้งใจเรียนครับอย่าตีผมอ้าว
อะไรล่ะ
น้อง น้องโดนัทเองเหรอ
ดูสิคะเนี่ยเราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะเนี่ย
อ้าวแล้วไม่ได้อยู่ห้องสมุดเหรอ
ห้องสมุดที่ไหนจะเก่าขนาดนี้ล่ะคะ
เออจริงด้วยโอ้ แล้วเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยโอ้ โอ้ยแล้วที่นี่มันอุ้ยมันมืดแล้วด้วยอ่ะโอ้ยเราต้องรีบกลับบ้านจ้ะน้องจ๋า
แล้วเราจะกลับยังไงอะพี่จูน
ก็เปิดประตูแล้วก็กลับออกไปยังไงแล้วโอ้โห ว้ายน้องจ๋าตัวอะไรก็ว่าเออ โอ้ my god น้องจ๋า
ว้าย
ในห้องสมุดร้างแห่งนี้มันมี มีผีจ้ะน้องจ๋า
ใช่ใช่ใช่
ทำยังไงดีอ่ะ
ก็พี่จูนบอกแค่เปิดประตู
พี่ให้เปิดประตูเพื่อกลับบ้านแต่นี่เราเจอผีนะจ๊ะน้องจ๋า โอ้ยเดี๋ยวก่อนเราเจอผีแบบนี้เราจะต้องหาอะไรติดไม้ติดมือไปปราบผีนะจ๊ะน้องจ๋า
แล้วอะไรอะพี่จุนหนังสือไหมฟาดหัวมันเลย
เออ
ปัวปัว
น้อง น้องมีความคิดที่ดีมากเลยมันมีที่ไหนกันเล่าเอาหนังสือฟาดหัวผีนะ
โอ้กะหลงป้อง
ไหนดูดิหีบดิโอ้ my god น้องจ๋าในหีบมี
เม
อาวุธจ้ะน้องจ๋ามีขนมปังด้วยโอ้
โอ้
แล้วก็มีสวิตช์เออเอาสวิตช์ไว้ทำอะไรกันล่ะเนี่ยโอ้ดูดิมีขวดเลือดด้วยโอเคน้องข้างในนี้มันมีขนมปังเอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในแมปไขปริศนา ซึ่งแมปนี้นะครับก็ให้เราหาทางออกไปจากห้องสมุดร้างแห่งนี้ โอเคน้องจ๋าเราไปหาทางออกไปจากที่นี่กัน มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังให้ดีนะว้ายนั่นไงผีโอ้น้องน้องเตะพี่ทำไมเออ
ขวา ขวา
เอาล่ะเราจะต้องหาทางออกไปจากที่นี่นะแล้วประตูทางออกมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
นั่นนะสิคะ
เออ อุ๊ยเหมือนว่าเรามีไอ้นี่ นี่ เดี๋ยวดูนะอะชวบนี่
ว้าว
เห็นป่ะเห็นป่ะโอ้ยผีอยู่ข้างล่างเฮ้ยอะชวบเห็นป่ะเห็นป่ะโอ้ยสุดยอดไปเลย
ว้าว ว้า
โอ้ยผีไล่ตามด้วยจ้ะน้องจ๋าเออเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะอะชวบเอ้าไม่ได้อะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะล่อพี่จะล่อเท้าผีแล้วนะ
ว ว้าว
อะชเวบมันเลยเจ้าผี ฉันอยู่นี่ นี
พี่จูลารีพานะ
่ โอ้ยโอ้ยผีมาแล้วน้องจ๋าระวังระวัง
ติด ติดติดติดอ้า
เอาน้อง
ทำไงอะ
น้องของพี่เอาน้องพี่ตายต่อหน้าต่อตาเลยว้ายมาแล้วชเวบโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอ้ น้องจ๋าระวังนะฮึด
เราต้องรีบหาของออกจากที่นี่ค่ะพี่จุน
เดี๋ยวก่อนนะพี่หาประตูทางออกประตูทางออกตรงไหน
พี่จุนนั่นตัวอะไรอ่ะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะน้องจ๋าว่ามันเป็นตัวอะไรแต่ที่รู้มันเป็นผี ว้า เกือบไปแล้วครับท่านผู้ชมโอ้ยเกือบถูกผีจับหัวเฮ้ยน้องจ๋าพี่เห็นทางออกแล้วจ้าว้ายผีมาอีกแล้วรีบปิดโดยด่วนเฮ้ยสยองหน้านี่ไงเราจะต้องหาคันโยกมาเปิดประตูบานนี้ครับท่านผู้ชม
หนูเจอสวิตช์ด้วยพี่จุน
น้องอยู่ไหนเดี๋ยวพี่ไปหา
อยู่นี่พี่จุนอยู่ไหน
มองซ้ายมองขวาเฮ้ยเฮ้ยชวบ
หนูอยู่นี่หนูอยู่นี่
น้อง
เร็วเร็วอ่ะฮูฮูว้า
โอ้ยไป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 ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ปิดประตูปิดอ้าปิดประตู
โอ้ยเกือบไปแล้วอุ้ยมันตามมาโอ้ย
เนี่ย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 
ไหนไหนโอเคเราได้คันโยกมาอีกอันนึงแล้วครับท่านผู้ชมและเราก็จะต้องหาคันโยกที่เหลือ น้องจ๋าน้องจะไปลุยเลยเหรอโอ้ มันยังอยู่ข้างนอกอยู่เลย
ว้า
น้องระวัง
วูฮูฮูฮู
โอ้ยน้องทำน้องฉันเหรอนี่เจ้าตกไปความเออ
ว้า
เอาล่ะน้องจ๋ามาทางนี้ ฟิวโอ้น้องจ๋าพี่เจอตัวอะไรน่ะ นั่นน่ะ
เฮ้
เฮ้ยเราจะต้อง
โอ้พี่กองกอย
โอ้ยผีขาเดียวด้วยครับดึงดังดึงดังดึงดังว้า
พี่กองกอ ยว้า
ยวิ่ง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 เฮ้ยฟิวโอ้น้องจ๋าโอ้ยมันมาทางนี้แล้วโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมีของไหมตรงเนี้ยเฮ้ยตรงนี้ฮะ
อ่ะอ่ะ จะติดติด อ่า มันติดออกไป
เฮ้ยน้อง
ออกไป
น้อง โอ้ยดูนี่มันดึงดึงดึงมาแล้วป้าบอุ้ยเกือบไปแล้วโอ้ยน้องจ๋าหาของโอ้ยมันตอนนี้มันกำลังสนใจพี่อยู่โอ้ยเจอผีครับขาเป๋ครับผมมีขาเดียวแล้วก็เด้งดึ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 งครับตรงนี้มันอยู่ตรงนี้น้องจ๋าระวังด้วยนะโอ้ยพี่เนิบพี่เนิบต้องกินนมอ๋อนมมันจะช่วยล้างผีครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวนะ
ออกไป ว้ามันติดนะ พี่จู
เอาน้องจ๋าโยกไปเลยโอ้โหชแวบชแวบเหมือนไซเดอร์ไปเดอร์แมน
น พี่จูนหาของอย่ามัวแต่ดูสิคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่หาของอืดอืด
ตรงนั้นหาแล้วไม่มี
ไม่มีเหรอไปดูก่อนตรงไหนมีอ่ะ ชวบชวบทางนี้มีไหม ตรงนี้ไม่มี เออ พี่พยายามหาอยู่จ้ะน้องจ๋าเอาล่ะ
วาย
อุ้ยอุ้ยเอาน้องฉัน อุ้ยตรงนี้มีปะ อ้าวชวบโอ้ยมันเด้งดึงเด้งดึงโอ้ยขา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 เฮ้ยไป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 เฮ้ยชวบ <laughs> ไม่ได้แอมฉันหรอกไอ้เจ้าผี
น้องติ อีกแล้ว
เออ น้องจ๋าระวังมันตามน้องไปเดี๋ยวพี่จะไปหาของเดี๋ยวนี้แหละ
เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
ว้าว้าย
ช่วยพี่กับสไปเดอร์แมน
ว้า
<laughs> น้องโอ้เห็นน้องตอนนั้นก็ เกือบไปแล้วโอ้มันมาแล้วมันมาแล้วอู้ช่วย ฮ่าฮ่าฮ่าผีฮ่าฮ่าฮ่าไม่แกพวกแกอยู่เฉยๆสิแล้วเลือกอะไรจะอยู่เฉยๆล่ะเอาล่ะเอ๊ะอีกห้องนึงมันต้องเป็นอีกห้องนึงอะจ๊ะน้องจ๋า
ห้องไหนอ่ะ
ฮึด ช่วย เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวกูก่อนฮึดโอ้ตรงนี้ก็เจอผีครับ
พี่จุนมันขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปไหน
ขึ้นตามพี่จุนไปแล้ว
เฮ้ยไหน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  อยู่ไหนอะเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนพี่ขอกินนมก่อน อืดไหนอะผีอืดเอาล่ะรู้สึกว่าใต้ข้างล่างนี้จะต้องไปว้ายว้ายปิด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 รีบปิดประตู
อ่าพี่จู
อันนี้ห้องนี้หาแล้ว เฮ้ยน้องรอผีไปก่อนนะจ๊ะน้องจ๊ะ
น อ้าว
พี่หาของให้เออตรงนี้มีไหมอุ้ยตรงนี้เจอคันโยกอีกอันนึงแล้ว
ต้องใช้กี่อันคะเนี่ย
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันชวบน้องจ๋าตามมาเลยและแบบนี้นะคะบอกเลยว่าหลอนและก็เล่นยากนิดนึงนะคะเราจะต้องใช้ที่เกี่ยวตลอดเวลาเพื่อหนีผีและเจ้าผีพวกนี้มันเยอะเหลือเกินออกมา น้องจ๋าน้องอยู่ไหนจ๊ะ
น้องอยู่นี่
เฮ้ยผีผีนี่นะจะหนีไปไหนจ๊ะมามามาขอจูบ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 อ้า เจอผีสายหื่นน้องจ๋าอยู่ไหนเปิดประตูโดยด่วนเลยพี่จะถูกผีจับจูบอุ้ยเกือบไปแล้วพี่มาแล้วจ้ะน้องจ๋าพี่อยู่นี่ นี่พี่อยู่นี่
อยู่ยังนี่ข้างในมีห้องด้วย
อุ้ยห้องเต็มไปหมดเลยค่ะท่านผู้ชมอุ้ยนี่ห้องส้วมมีอะไรไหมไม่มี
โอ้ไม่มี
ไม่มี ตรงนี้มันมีห้องใต้ดินนะจ๊ะน้องจ๋าเราลงไปดูกันไหมอ่ะ
ลงไปเลย
โอ้ยมืดตึ๊ดตื้อวังเวงมากเลยครับขอพี่กินก่อน โอ้ย ห้องนี้มีอะไรปะ อุ้ยห้องไม่คิดเลยว่าห้องสมุดนี้จะมีห้องใต้ดินด้วยอ่ะ
ฮัลโหล
เฮ้ย
โอ้เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ เดี๋ยวดูก่อนนะตรงนี้อะไรอะไรไหม ฮึดตรงนี้มี หีบซ่อนอยู่ โอ้ไม่มีอ่ะโอเคเดี๋ยวเรารีบไปลองเปิดประตูกันน้องได้คันโยกมากี่อันน่ะเอามารวมกับพี่ไหมอ่ะอ่าโอเค
สองอัน
ตอนนี้เราได้หาคันโยกทั้งหมดห้าอันแล้วครับเราจะไปลองเปิดประตูกันนะครับโอ้ยน้องจ๋าแล้วใครจะเป็นตัวล่ออ่ะ
อืมอะไร มองหน้าหนูแปลว่าอะไร
เออน้อง พี่พี่ให้พี่ให้น้องเป็น lady first ไปก่อนเลยจ้ะอ่าพี่รักน้องนะจ๊ะรีบหนีครับรีบหนี
ห้องไหนเปิดประตู
รีบหนี ไปหานี่ไงน้องจ๋าตรงนี้ทางนี้ทาง
เร็วเข้าเร็วเข้
ปิดประ ตูปิดประตูปิดประตูโอ้ยเกือบไปแล้วไหนอะผี เอาล่ะเราจะลองเปิดประตูดูนะ แบบนี้นะครับก็ทำออกมาดีมากๆเลยโอ้ ชวบ ชวบ เออ ขาดอีกคันโยกหนึ่งจ้ะน้องจ๋า
เออ
เราต้องหาอีกคันโยกหนึ่งแล้วเข้าเนี่ยเราจะออกไปจากที่นี่ได้แล้ว
ออกได้จริงใช่ไหมคะ
เอ๊ะคันโยกอีกอันหนึ่ง
ขาดอันหนึ่งเหรอ
ใช่หกอันอ้าเจอพอดีเล
โอ้พี่จุนสุดยอด
ย อ้าน้องจ๋าเราออกไปจากที่นี่กันเถอะเออรีบปิดประตู
แล้วเข้า
เอาล่ะครับเราออกไปจากที่นี่กันเย้
เย้